ครับมีสูตรเด็ดมีการอัปเดตเทรนด์อาหารมากมายสวัสดีครับสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงครับแมคโครสาขาเวียงสระใหญ่ดีไหมครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่เลยนะครับยินดีต้อนรับสู่วันเปิดบ้านของเรานะครับและอย่าลืมมาทุกวันนะครับทุกวันเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มครับส่วนด้านนี้นะครับโอ้โหยาย่าอยู่ด้านในนะครับเห็นยาย่าไหมครับเห็นยาย่าต้องนึกถึงแมคโครโปรนะครับเป็นแอปที่ทำให้คุณได้ turn pro กันนะครับสั่งขายคุ้มอย่างโปรเลยนะครับสั่งอย่างโปรขายอย่างโปรคุ้มอย่างโปรสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับเพราะเราจะมี QR code ทั้ง iOS นะครับ iPhone แล้วก็ Android มือถือต่างๆดาวน์โหลดได้เลยแล้วคุณจะได้รับโปรโมชั่นต่างๆมากมายและที่สำคัญวันนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือซื้อสินค้าขั้นต่ำนะครับ 3,000 บาทขึ้นไปในวันนี้และวันพรุ่งนี้รับแมคโครพอยต์จากแมคโครโปร100แมคโครพอยต์นะครับสามารถใช้แทนเงินสดได้ก็ใช้แทนเงินสดได้100 บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาดาวน์โหลดกันได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรากำลังขมักเขม้นกับการให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับสนุกไหมครับมั่นใจนะครับมั่นใจมากเดี๋ยวมีของแจกบนเวทีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับของแจกจากแมคโครโปรกันสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แมคโครสาขาเวียงสระนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากใจไหมครับ แมคโครมีไทยจังหวัดมั่นใจไหมครับ มั่นใจถึงแม้ว่าในรอบนี้จะเป็นผู้ประกอบการโฮเรกาแต่ถ้าเกิดว่ามีญาติหรือเพื่อนๆอยากจะเปิดร้านโชห่วยข้างร้านอาหารและข้างโรงแรมของเราก็ได้เหมือนกันนะครับใช้พื้นที่โรงแรมเนี่ยเปิดเป็นร้านมินิมาร์ทก็ได้ก็มาขอคำปรึกษาได้นะครับเรามาดูบูธต่อไปกันเพราะว่ากิจกรรมของเราในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณพี่กำลังตื่นตาตื่นใจอยู่กับการไลฟ์สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอนบนะครับมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันเปิดบ้านแมคโครสาขาเวียงสระครับและที่เห็นอยู่นี้ก็คือเงาะนาสารซึ่งเป็นผลไม้ GI ของสุราษฎร์ธานีนะครับเขาจะเป็นเงาะที่มีลักษณะพิเศษก็คือเนื้อหนาแห้งแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยจะกรอบร่อนออกจากเมล็ดนะครับวันนี้เงาะนาสารมีจำหน่ายที่แมคโครสาขาเวียงสระด้วยนะครับสุดยอดมากเป็นการสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับให้ได้ซื้อผลผลิตกันนะครับแล้วก็มีตลาดในการจำหน่ายที่แมคโครสาขาเวียงสระด้วยนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสละซึ่งถือว่าเป็นสละของดีของเวียงสระนะครับมาเวียงสระถ้าไม่ได้กินสละถือว่ามาไม่ถึงเวียงสระนะครับเพราะฉะนั้นเราไปกินสละของสวนตะดุกกันนะครับสวนตะดุกเนี่ยเขาจะมีต้นสละประมาณ 200 ถึง 300 ต้นเป็นสวนที่อยู่แถวเวียงสระนี่เองอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับที่สวนนี้เขาจะมีผลผลิตสละที่เขาบอกว่าให้ท้าเลยว่าถ้าหาเม็ดที่เปรี้ยวเจอเนี่ย รับประกันคืนให้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเม็ดไหนเปรี้ยวเลยนะครับเป็นเม็ดที่หวานทุกเม็ดนะครับเป็นสละที่หวานทุกเม็ดรับประกันคุณภาพเพราะว่าเจ้าของสวนคือตะดุกเนี่ยจัดการชิมเอง QC เองนอกจากนั้นนะครับเมื่อซื้อ1แพ็คแบบนี้ เลือกรับไปเลยนะครับจะเป็นสละลอยแก้วก็ได้ หรือจะเลือกรับสละทรงเครื่องแบบนี้ก็ได้1แถม1ทันทีนะครับเป็นการสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่และด้านหลังด้านโน้นใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับสำหรับองุ่นของเรานะครับไซมัสแคทนะครับตรงนี้นะครับผมจะพาเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับ นี้เป็นองุ่น ไซมัสแคทนะครับด้านหน้าเวทีเดี๋ยวพอเริ่มช้อปปิ้งแล้วอย่าลืมมาซื้อนะครับเพราะว่าธรรมดาแล้วองุ่นไซมัสแคทเนี่ยจะแพงมากแต่ที่แมคโครสาขาเวียงสระราคา199 บาทแต่ได้2แพ็คนะครับเพราะว่า1แถม1ในราคา199 บาทอ่ะซูมหน่อยครับซูมไปดูหน่อย น่าทานมากนะครับ2แพ็คนะครับในราคาแค่199 บาทเท่านั้นเพราะว่าเรา1แถม1นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือโซนของบรรดาสาลี่ต่างๆนะครับสาลี่เนี่ยเราจะมีสาลี่น้ำผึ้งนะครับสาลี่หอมสาลี่หิมะครบถ้วนสมบูรณ์และถัดมาก็จะเป็นการสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่เช่นเดียวกันอันนี้เป็น
สวัสดีค่ะเป็นเห็ดแครงออร์แกนิกค่ะ
สวัสดีครับเห็ดแครงออร์แกนิก
ค่ะจากไชโยฟาร์มเห็ดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อยู่ตรงอำเภออะไรครับวันนี้
อำเภอพุนพินนะคะอยู่ใกล้สนามบินนะคะ
อ๋อ ใกล้ๆเลยนะครับพุนพินด้วยนะครับแล้ววันนี้ไหนแนะนำเห็ดแครงหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เห็ดแครงนะคะเป็นเห็ดพื้นถิ่นของภาคใต้นะคะจะจริงๆแล้วมันจะมีเฉพาะฤดูฝนเท่านั้นต้นฤดูฝนนะคะในธรรมชาตินะปัจจุบันธรรมชาติหาทานยากมากนะคะเพราะไม้ยางล้มปุ๊บก็เข้าโรงงานหมดเลย
โอ้ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเห็ดแครงเลยเราเลยเพาะเลี้ยงขึ้นมา
อ๋อธรรมดาแล้วเห็ดแครงจะอยู่ที่บริเวณไม้ยางใช่ไหมครับ
เพาะ ไม้ยางที่ล้มแล้วอะค่ะ
แต่ตอนนี้ไม้ยางเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เจอเห็ดแครงในธรรมชาติแต่สามารถเพาะได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะนะคะ ใช่ค่ะนะคะเราทำมา15 ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
จะได้เราก็ทำงานวิจัยด้วยเพราะฉะนั้นเห็ดแครงที่จำหน่ายที่แมคโครของไชโยฟาร์มเห็ดนี่
ครับ ครับ
จะมีคุณประโยชน์ครบถ้วนเลยนะคะทั้งโปรตีนทั้งไฟเบอร์
สุดยอด ครับ
เบต้ากลูแคนนะคะ
ครับ
นะคะ
แล้ววันนี้ทำเมนูให้ชิมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเมนูง่ายๆนะคะเป็นเมนูอันนี้คิดตรงนี้เลยนะคะเมื่อกี้เลยนะคะเป็นเมนูเขียวหวานผัดแห้งเห็ดแครงนะคะ
เป็นเมนูอะไรครับ ครับ โอ้ยอันนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ใช่แล้วก็ยำเห็ดแครงสมุนไพรนะคะ
อันนี้ ใช่แล้วนะครับเพราะว่า
นี่ทำกับแกล้มก็ได้
ดีงามมากเพราะนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานแล้วก็ใช้เครื่องปรุงเป็นเครื่องแกงจะโหลงที่เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปชมบูธด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ใช่ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่อันนี้เมนูเจนะคะเป็นเมนูเจของที่นี่นะคะ
ดีงามมาก เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับขอบคุณมากครับมาชิมกันได้หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมด้านบนเวทีนะครับมาถึงจุดต่อไปก็จะเป็น
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พืชนะครับเป็นผักพื้นบ้านของเรานั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยผักพื้นบ้านโดยแม่ๆพี่ๆเกษตรกรนะครับมีผักอะไรบ้างไหนแนะนำให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ผักพื้นบ้านจากกลุ่ม
เกษตรกรนะครับ
สมาชิกเกษตรกรของชาวตำบลคลองฉนวนนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็มีข่า แล้วก็นี่คือมะ
มะอึกนะครับ
หาทานยากมาก
ยากมากครับแล้วนี้เป็นอะไรผมไม่เคยเห็นเลยครับ
อันนี้แหละ เขาเรียก ภาษาภาคใต้ภาษาบ้านเรา
ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า
ไปก้อนค่ะ
อ๋อภาษาไทยก็จะเป็นแบบไหลบอนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นไหลบอนมาจากบอนหอม
ครับ บอนหอมหรือเรื่องหอมนั่นเองนะครับอันนี้แพ็กเกจก็ทำมาจากต้นกล้วยดอกกล้วยนั่นเองนะครับก็สวยงามมาก
ใช้ ธรรมชาติเป็นอาหารปลอดภัยค่ะ
ครับแล้วนี้นะครับ
อันนี้คือผักเหลียง
ใบเหลียงที่ผัดไข่แล้วนะครับ
ค่ะ ใบเหลียงใบเหลียงผัดไข่อันนี้ก็มันจะส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันในสวนยาง
ครับ
มันอยู่ที่ร่องค่ะ
อ๋ออยู่ใต้ต้นยางนะครับและอันนี้ล่ะค่รับ
ใช อันนี้คือ ผัก กูด
ครับ
จะอยู่ริมน้ำ
โอ้โห
ที่ทำน้ำที่ชื้น
ครับแล้ววันนี้เอามาจำหน่ายกันเลยในแมคโครนะครับ
จำหน่ายในแมคโครคือเรารวมกลุ่มกัน
ครับ
พวกสมาชิกอะค่ะ
ครับ
เราผักพื้นบ้านมา ขายที่แมคโครคือ
แล้ววันนี้เอาอะไรให้ชิมกันบ้างครับด้านหลังนี้
มี อาหารที่ให้กินค่ะ
ครับ
ซึ่งมาจาก สมุนไพรที่เราปลูกกัน
โอ้ดีเลยนะครับ
ก็เป็น แกงขมิ้นไตปลาซึ่งเป็น
ครับ
แกงที่ขึ้นชื่อ หนึ่งเมนูของหนึ่งจังหวัด ของสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
อ๋อหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัด
ก็คือมาที่ถ้าไม่ได้กินแกงขมิ้นไตปลาถือว่ามาไม่ถึงสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับแล้วนี้เป็นอะไรครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือน้ำพริกตะไคร้ซึ่งจะ
อ๋อเพิ่งเห็นในข่าวเมื่อ2-3 วันเพราะว่าอันนี้เขาจะพาไปที่กรุงเทพวันที่21
ทานกับ ใบชะพลูซึ่งเป็น ผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งของบ้านเราอะค่ะ
เคยไปกินแล้ว อร่อยที่เนี้ย
ครับ
อันนี้คือตัวน้ำพริกก็มาจากตะไคร้ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อนะคะ
ใช้สมุนไพรหมด
ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวแวะมาชิมนะครับสามารถอุดหนุนผักพื้นบ้านกันได้เลยนะครับและยังไม่หมดนะครับเพราะว่าถัดมาก็จะเป็นดอกไม้กินได้นะครับ ดอกไม้กินได้เนี่ยมีจำหน่ายในแมคโครแล้วก็นำมาทำเป็นข้าวปั้นเมนูต่างๆนะครับซึ่งน่าสนใจมากอันนี้เป็นดอกอะไรบ้างลองแนะนำสักเล็กน้อยว่ามีดอกอะไรบ้างครับตัวอย่าง ครับ ทานได้หมดเลยนะครับ โอ้โหดีจังเลยนะครับ ครับ อ๋อดอกผีเสื้ออันนี้ทานได้ด้วยเป็นไม้ประดับแล้วอันนี้เนี่ยแสดงว่าต้องปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราปลูกที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดโคราช
อ๋อ ครับแล้วก็มีจำหน่ายในแมคโครด้วยเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหดีเลยเพราะว่าชาวโฮลิก้าเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นเมนูได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นำมาประดับบนข้าวปั้นนะครับ บนซูชิก็สร้างมูลค่าสร้างความน่าสนใจได้เดี๋ยวผมลองชิมให้ดูนะครับ หมดเลยนะครับ รสชาติดีมากเพราะเป็นดอกไม้ที่ปลอดสารพิษด้วยนะครับ อุดหนุนได้ตรงไหนครับ นี่เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวมาชิมใหม่นะครับ และเรื่องต่อไป ครับผมนี่ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคนไทยตอนนี้กำลังจะส่งออกไปต่างประเทศด้วย มีอะไรบ้างครับมีเจหรือครับ
มี เป็นค่ะมี
ครับ